TottenhamHotspur ผนึกเลสเตอร์ซิตี้ยกพลฟาดแข้งที่ราชมัง 23 กรกฎาคมนี้ ครั้งแรกของสโมสร TottenhamHotspur ยอดสโมสรแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่จะขนทัพมาเยือนประเทศไทย มีคิวลงเตะเกมอุ่นเครื่องกับเลสเตอร์ซิตี้เจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2015-16 ซึ่งจะทำการแข่งขันในวันที่ 23 กรกฎาคม 2566 ณ ราชมังคลากีฬาสถาน สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อบัตรเข้าชม สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง www.ticketmelon.com